สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับสาวยูอีกครั้งเนาะ วันนี้สาวยูก็พาท่านผู้ชม มาเข้าป่าเก็บผักหาหน่อไม้อีกครั้งหลังจากห่างหายไป ไปหลายวันเนาะท่านผู้ชมหลายวัน สาวยูบ่ได้พาท่านผู้ชมเข้าป่าสาวยูก็คิดฮอดคิดฮอด อ่าเคยเข้าป่าหาหน่อไม้นะท่านผู้ชมลืมเคยวิถีชีวิตการใช้ชีวิตนะ ดนแล้วบ่ได้มาบัดนี้ก็พาท่านผู้ชมมาเบิ่งบรรยากาศอีกครั้ง วันนี้สาวยูย่างอ้อมป่าหาจุดเก้าบ่เห็นจุดที่เคยเอาผักมาท่านผู้ชม เพื่อที่มาเห็น เมื่อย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 เลาะเลาะจน บ่จื้อไปซะย่างกาย ย่างกายภูมิพักที่ตัวเองเคยมาเอาค่ะ แล้วก็โชคดีท่านผู้ชมมารอบนี้แหละ ยังบ่มีไผมาเอาเนาะตอนสาวยูเด็ดตอนนั้นกำลังป่งงาม แล้วมารอบนี้พอดีแฮงงามยอดอ้วกคักเนาะท่านผู้ชม ไปมาเบิ่งการเอา อ่าผักแล้วก็มื้อนี้ก่อนสาวยูจะมาเพื่อจะมาเห็น อ่า คุ้มผักที่สาวยู เอาวันนั้นนะสาวยูก็ได้หน่อไม้เนาะท่านผู้ชม หากสาวยูบ่ได้อ่าถ่ายท่านผู้ชมเบิ่งตอนเอาเอาหน่อไม้ เพราะว่าทั้งเลาะทั้งหาพร้าวอยากมาเจอ อ่าภูมิผักนี่แหละมาเบิ่งหน่อไม้สาวยูหามื้อนี้เนาะเพื่อมาเจอภูมิผักได้จากหน่อท่านผู้ชมเนาะ เนี่ยท่านผู้ชม หน่อไม้ที่สาวยู ไปเลาะหา วนเวียนหาแล้วก็เห็นหน่อไม้เห็นกอหน่อไม้แล้วก็เข้าไปเบิ่งเพื่อจะมาเห็นอ่าภูมิผักนี่ หลงทางท่านผู้ชมเลย ผัดเอาพ้ามาเนาะบ่มีเสียมอาศัยเอาพ้า เขาเจ้าก็เกี่ยวข้าวเดี๋ยวนี้เขาเจ้าเกี่ยวข้าวแล้วท่านผู้ชมเอ้ย เบิ่งคนติ่มทุ่งไร่ทุ่งนานะเขาเจ้าเกี่ยวข้าวบ่ได้เป็นตาย้านเลย เสียงเขาเจ้าฮ้องถามอยู่ สาวยูย่างเข้ามาเบิ่งทางในก็โอ้ พอดีได้ได้นี่แล้วเลยได้นี่แหละต้ม จ้ำแจ่วกะปิแกงก็ได้นี่หน่อบักใหญ่บักใหญ่ถ้าหาจุบเจือหาดีๆมี เสียมซับข้างในนี่ได้หลายท่านผู้ชมอ่ะ แต่นี่สาวยูหาแล้วสาวยูก็ยังเลาะงงวนเวียนวนเวียน กับผักนะเนาะท่านผู้ชม เอาเบิ่งสาวยูเอาผักก่อน ว้าวหลายแล้วเนาะ งัวบ่มาฮอตเลยถ้างัวมาฮอตนี่งัวก็กิน คนก็บ่มาฮอตเนี่ย เขาเอาแถวแคมให้แคมหน้าเขาก็ฟอเนาะ คนติดจักจั่นกับบ่มีละท่านผู้ชมเอ้ย จักจั่นนั้นยังหลายอยู่แต่คนเขาเจ้าเกี่ยวข้าว เขาเจ้าเกี่ยวข้าวหน้าแซงหน้าแรงเขาเนาะมันก็เลยอ่ะ บ่มีคนมาติด มันก็เลยเฮ็ดให้จักจั่นยังเยอะคือเก่าแต่บ่มี บ่มีไผมาเอามันซื่อๆเนาะท่านผู้ชม เฉพาะยอดอ่อนเจ้าน้อยสาวยูไปเอาอยู่พุ่มนั่นค่ะดิฮะ เบิ่งสาวยูจะไปพาท่านผู้ชมไปเบิ่ง นี่ พุ้มที่เคยมาเอานี่ยอดบางงามๆนี่ บงกัดท่านผู้ชมเลยเหลือบงกัดแน่นี่ น่าจะเป็นคนเอาน้ำบงกัดน้ำ เบิ่งสยูจะเก็บผักก่อนท่านผู้ชมเลยโอ้โต บงกัดกับคนเอาท่านผู้ชม เก็บผักก่อนตั้งกองก่อน บงกัด นี่ท่านผู้ชมผักที่สาวยู้เก็บมานี่ ยอดโอลู่ไหวอยู่ บงกัดท่านผู้ชมเบิ่งนี่สาวยู้ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ตัวบงที่กัดกินยอดผักเลย <coughs> โอ้ยขอโทษขออภัย เห็นบ่ท่านผู้ชม นี่ ยอดอ่อนๆเพิ่นกัดกินหมดนี่ ขาดกระตุดกระติดกระติดไปนี่ นี่ นี่แหละเนาะ สาวยู้ก็ได้พักสมใจท่านผู้ชมเอ้ย หลังจากเลาะหาจน บ่จื้อนะ ใกล้จะฮอดย่างใกล้จะฮอดแล้วพัดกลับคืนย่างใกล้จะฮอดแล้วกลับคืนบ่จื้อจุดตัวเองเคยเอา อ่ะ ได้ได้นะ อืม ถอนผักก่อนท่านผู้ชมเอ้ย เก็บผักเมื่อท่านผู้ชมเอ้ยจะถอนผัก ใส่ถุงกับหน่อไม้เอาออกเมื่อแล้วเนาะ หลังจากมาได้ผักแล้วก็จะเก็บใส่ถุงเมื่อ ได้หลายตืบท่านผู้ชมเบิ่งสามีจะแยก แยกใส่ถุง อย่างต่างหากเนาะ เอาผักเอามาใส่ถุงยางมันจังบ่สับสนกับหน่อไม้ โหจู่ว่ายอดบักงามๆท่านผู้ชม มักไผมักมันเนาะของมักเออของแซ่บคือกับผู้มักเพิ่นว่าซั่น คือสาวยูสาวยูมัก มันอ่อนมันแซ่บ มันช่วยระบบขับถ่ายได้ดีขนาด ตัวนี้เก็บเอ่อตามทางมายังบ่เจอภูมิงาม ก็เลยได้บ่หลายปานใด ผักนี่ก็ท่านผู้ชม หลายเติบ หน่อไม้ก็ หน่อใหญ่ๆ โอ้ เบิ่ง ขนาดเอาเอาพ้าได้เลย บ่มีเสียมหาหน่อขาวหน่อ อยู่ในพื้นดินหน่อดินนะท่านผู้ชมถ้ามีเสียมหาแห้งได้หน่อขาวกว่านี้ แนวเห็นมันตั้งอยู่เราก็พาผ่านเอาผ่านเอาเนาะท่านผู้ชมเบิ่ง รีพ่อกินย้อน ตั้งหน่อไม้ตั้งพักมานี่ โอเค เอาผัก ใส่ อ่าได้ผักเรียบร้อย พร้อมเดินทาง ไป เอฟ ซี ตอนนี้เอาผัก ใส่ถุงไปที่เรียบร้อยแล้ว เราหาทางเดินทางกลับบ้าน เดินทางออกไปใส่ทุ่งนาเขาเจ้าเนาะสาวยูจะถ่ายท่านผู้ชมเบิ่งข้าวเขาเจ้างามสำใด เนาะท่านผู้ชมข้าวสุกเออ เลย อืมเขาเจ้าก็เริ่มเก็บเกี่ยวแล้วเนาะ ออกไป ช่วงนี้อยู่ลาวอากาศร้อนร้อนท่านผู้ชมเอ้ย เข้ามาป่ามาดงแล้วเย็นใครเนี่ยมีแห้ง กลับเมื่อบ้านเราฮ้อนจนสี่สิบปลายองศา โพดโพดโพดบ่ฮู้ว่าทางไทยหรือทาง ต่างประเทศหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไทยอากาศก็สิฮ้อนคือกับ บ้านสาวยูหรือบ่นะท่านผู้ชมเนาะ ฮ้อนแห้งอีดียอมรับ ไปสาวยูจะพาท่านผู้ชมย่างออก ไปเบิ่งทุ่งนาเด้อทุ่งนาชาวบ้านเขาเจ้านะข้าวงามงาม อ่ะไปเบิ่งเลยท่านผู้ชม เด้ท่านผู้ชมข้าวชาวบ้านเขาเจ้าสุกแหละ เด้ เด็กบอลนะสุกแล้วทั้งลุ่มเขาเจ้าเกี่ยวขึ้นมาแหละ เบิ่งห่วงข้าวหอมเด้ย่างกายให้หน้า ย่างกายค่ะ ก่อข้าวหอมหอมท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ สุกหมดเลย แต่เจ้าสิเกี่ยวแล้วได้นี่ได้ เขาเกี่ยวขึ้นมาทางลุ่มเลย เอาปุ๊ อันนี้เขาจะเกี่ยวอย่างเนาะ แม่ไปเห็นเขาจะเกี่ยวอยู่ทางนั้น เขาเจ้าย่าเอาน้ำขึ้นมา เพราะว่ามันจะเกี่ยวข้าวเนี้ย บัดปะอามัดข้าวแล้วมันจะ อันนั้นยันข้าวตกใส่น้ำแล้วมันเปียก แมงอันนี้นะท่านผู้ชมมันได้บินไปบินมานี่ แมงน้ำบ่แมงอย่างไรแหละ ถ้าบ่แม่นป่าอุดมสมบูรณ์หรือป่ายังธรรมชาติคงที่นี่ เราจะบ่สู้เห็นแมงอันนี้ท่านผู้ชม นี่ เห็นน้ำกันกับสายูบ่ เนาะแน่ด้วยแต่ป้าจะเห็นคักแต่ว่าในกองอาจจะบ่เห็นชัดแจ้งเนาะ ภาษาลาวภาษาบ้านสายูเอิ้นว่าแมงน้ำมวก แต่ว่าอยู่บ่ฮู้ว่าอยู่ฝั่งไทยว่าเอิ้นว่าแมงหยัง มันมักอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาที่อยู่ภูป่าเขาแบบนี้นะธรรม ธรรมชาติแบบนี้นะท่านผู้ชม โอ้ยเย็นเด้ลมเอ้ยลม เย็นแท้ๆบัดเมื่อบ้านน่ะนะ ซ้ำก็อยู่เตาไฟก็ ผมก็ท่านผู้ชมหอมข้าวเด้ เบิ่งนู่นสันนี่ให้เบิ่ง นี่แต่ข้าวให้เต็มไปหมด เกี่ยวเลยดิเขาเริ่มเกี่ยวแล้ว อาทิตย์หน้าก็เริ่ม จนจะทุกเจ้าทุกบ่อนเลยแหละที่ลงมือเกี่ยวเนี่ย นี่ หอมเสียงจักจั่นก็น้องสนั่นมันไหวบ่มีคนมาติดแล้ว ไปก็เริ่มเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็แล้วล่ะ เนาะท่านผู้ชมเบิ่งเอ้างามแท้ๆสะอ่อนข้าวเขาเจ้าเนาะ แต่แถวนั้นก็เป็นป่าหน่อไม้เดี๋ยวสายุก็เข้าไปเอาที่นั่นหน่อไม้นะท่านผู้ชม พักทุ่งพักนั้นเขาก็เกี่ยวเลยเขาก็ยืนเบิ่งสายุอยู่ มาท่านี้เขาเจ้าก็เกี่ยวมันบ่ได้เป็นตายานอย่างเนาะเท่านั้นป่าหน่อไม้ ที่เหลือก็นาเขาเจ้าหมด อาทิตย์หน้าในทุกหน้าทุกเที่ยงนี่มีหมดคน ชาวบ้านเขามากับไปเกี่ยวข้าวอยู่ลาวเขาจะบ่ได้ใช้จักร รถ เนาะปั้นหรือเกี่ยวนะ เกี่ยวพร้อมปั้นพร้อมคืออยู่ไทย มีแต่อาศัยแรงงานเขาเองเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะมีแต่ใช้คนนี่แหละ เกี่ยวแมงงามแท้ บินเป็นฝูงเป็นฝูง นะ อืม คักหลายคักหลาย สุดยอด เอ้ยเห็นบ่ท่านผู้ชมสายุถ่ายท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ ย่างมาแล้วก็เจอทุ่งไร่ทุ่งนาข้าวสุกเลย เสียงจักจั่นก็นองสนั่นหวั่นไหวอยู่ท่านผู้ชม ชาวบ้านเขาก็เริ่มมาอาทิตย์หน้านี่เต็มหมดเลย เถียงแต่ละบ่อนเถียงให้เถียงหน้าเขาจะเอาเขาจะมาเกี่ยวข้าวเนาะท่านผู้ชม จักจั่นก็นองสนั่นหวั่นไหวอยู่นี่ หากมันอยู่สูงแล้วมันลักติดบ่ได้คือแต่ก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ เบิ่งนู่นข้าว มาอยู่ทงไร่ทงนามาเลาะป่าเลาะดงละ มีแห้งได้อากาศบริสุทธิ์พุดพอง บ่ฮ้อนบ่เอาคือเข้าไปบ้านโอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน สี่สิบสี่สิบองศาสี่สิบสององศาบางวันป๊อด บ่เคยมีท่านผู้ชมเอ้ยก็ละฮ้อนละ เอาท่านผู้ชมคลิปนี้สานุกะ มาพาท่านผู้ชม มาเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วก็เอาหน่อไม้หน่อแมงเก็บผักเนาะ สานุกะเอาบรรยากาศ ธรรมชาติ ข้าวสุกแล้วทางลาวเฮาท่านผู้ชมเบิ่งโดยเฉพาะที่บ้านสานุเนาะ ข้าวนาปัง ได้หน่อไม้นำมื้อนี้ได้เก็บผักแล้วก็ได้ มาเบิ่งข้าวชาวบ้านเขาเจ้าสุกตัวเองก็ได้ อากาศ ลดความร้อนลงไปหน่อยหนึ่งเข้ามาป่านะท่านผู้ชม บ๊ายบายพบกันใหม่คลิปต่อไปเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวยู้เด้อท่านผู้ชมเด้อขอบคุณขอบใจหลายๆ